จับตาด่วนๆ อชิเคลื่อนไหวล่าสุดถึงมิย่าหลังลือหึงรักถึงทางตัน เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนกำลังจับตามองกับกรณีที่คู่รักวัยกระเตาะ น้องอชิ อชิรวัตติ์ ลูกชายของแม่ โบชญาดา และพ่อ ฟลุค เกริกพล กับลูกสาวของ พีท ทองเจือ อย่าง น้องมิย่า พิชชา โดนโยงใส่ข่าวอักษรย่อเพจดังที่ออกมาให้ข้อมูลคู่รักวัยรุ่นเลิกรากันแล้ว แถมฝ่ายชายยังไปจีบสาว แอลลี่ อชิรญา อีกด้วยทำเอาแม่โบต้องออกมาโต้ข่าวลือเป็นการด่วน แต่ล่าสุดแฟนๆกลับใจชื้นหนักมากเมื่อคนไปเห็นน้องมิย่าลงรูปไปแข่งรถในลุคเท่ๆจากนั้นไม่นานหนุ่มอชิก็มากดไลค์ให้กับรูปดังกล่าว และเมื่อไปส่อง ไอ จี ของทั้งน้องอชิและน้องมิย่าก็พบว่ารูปโปรไฟล์ของทั้งคู่ซึ่งเป็นรูปคู่ก็ยังอยู่ปกติ